สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่ภูลมโลนะคะ จังหวัดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมิวก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ทางขึ้นนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนทางก็ยากลำบากน่าดูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นอกจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะมาในตอนนี้ช่วงเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ ก็คือเราจะมาดูดอกทุ่งพญาเสือโคร่งกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้นกันอยู่นะคะ วันนี้ก็มีหมอกจางๆนะคะ ก็เรียกว่าอากาศกำลังดีเลยค่ะ อุณหภูมิประมาณ สิบ องศานะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ซึ่งเขาสร้างที่ขึ้นมาให้เรามายืนนะคะ ข้างล่างก็จะเห็นเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่ภูลมโลจังหวัดเลยนะคะ ซึ่งมิวก็มาดูดอกทุ่งพญาเสือโคร่งนะคะ มีแค่ปีละครั้งนะคะ ก็จะอยู่ช่วงประมาณธันวามกรานะคะ ก็จริงๆที่ภูลมโลนี่เขาบอกว่าใหญ่มาก มีประมาณ สองพัน กว่าไร่นะคะ แล้วก็หลักๆก็คือจะติดทั้งจังหวัดพิษณุโลกเลย แล้วก็เพชรบูรณ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะว่าสวยกันขนาดไหนค่ะคือที่นี่ก็จะมีหลายแปลงมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับดอกทุ่งพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลนะคะสำหรับปีนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้แวะมานะคะ ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น จริงๆประเทศไทยมีหลายที่เลยค่ะว่าที่แต่ว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าจะมานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ